ที่ทำไมคนมัน คนชอบชุมชนคาร์ดินัลกันเหรอ ไอโอเดียอันนี้เราได้เลยอ๋อ ได้ตัวที่เหมาะสมกับทีมเรา nerf โลคนเล่นในโคสาหน่อยเยอะมาก โดนตบแผงหลังยับ มัน nerf แค่กระโดดไปข้างหลังช้าลงแค่นั้นนะไม่ได้ nerf เรื่อง damage นะครับ นี่ไง เป็น B-boy แล้วนะครับ โชกา mana เป็นหนึ่งร้อยหนึ่งละ เป็นร้อยหนึ่งละ ตอนแรก mana เก้าสิบ nerf mana โชกัดจาก สามสิบทับเก้าสิบ เป็น สี่สิบ ทับหนึ่งร้อยเราเข้าสู่ B-boy patch เจสว่ะ Piltover ต้นเกมดิ ไม้มี no Piltover เวลคอส หอผมได้ เก้าบาทเลยนะครับ Piltover Hard ไปปะผมมีแต้มปะวะแป๊บนึงนะ ผมมี แปดสิบห้า Piltover Hard เราจะเล่น Piltover ได้เลยนะ ผมกลัวคน Open Board จังเลย แถม patch นี้เฟ buff มาแล้วด้วยเล่นเลย
NaKaMa.
Richman Shop ผู้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน จะเติมเกม LOL ก็ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ได้ในราคาที่ถูกกว่าเติมเองแน่นอน สามารถเติมผ่านเว็บไซต์ richman shop dot com ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระสูงสุดถึง สิบ เดือน หรือช่องทาง Line Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้านะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมอื่นๆอีกมากมายไม่ว่าจะเป็น Roblox Riot Steam GrabFood Line Tinder อยากเติมเกมแบบสุดคุ้มสุดไวเติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop ไม่วายไม่ตัว เฮ้ยสลับผิดผมจะขังวาย ผมจะขังวายผมขังตัว โอเคแพ้อยู่ ไม่ขึ้นเวลด้วยนะครับเราต้องการการันตีแพ้พี่หกคุ้มกว่าเดิมไหมไม่รู้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กูจะรู้ไหมมันคืออะไรแม่งบอกแค่ว่าเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าถามตอนนี้ก็ไม่รู้ครับน่าจะเล่นง่ายขึ้นป่ะเพราะว่าเฟ buff มาแรงขึ้นอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เอ่อขอแค่อย่าเจอคน open นะอืมไม่มีใครเอาทำเค้นมามันไม่มีคน open นะเจอคน open แล้วเหนื่อยสิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าเอ่อจริงหน้าไม่น่าลงซามิล่าป่ะน่าลงเกรฟลงไปนี่เราต้องมาเสียเวลาขายเกฟ เพื่อเป็นยี่สิบโคจิมคอมนี่เนโกะก็ไม่ได้เล่นป่ะแต่มันเล่นได้ถ้าเกิดเป็นบาร์ชั่นเกฟ ออเมนสองไม่ขออะไรเยอะครับชินนี่ไทย fucking ท่าน please give me ไม่ยังไม่ซื้อ Y นะรอเจอคนเอสเนี่ยซื้อได้ Y ไม่ซื้อ Y ซื้อแล้วมันรวมร่างอย่า open ใส่กันได้ไหมโอเคไม่มี เดี๋ยว open ใส่ผม ไอ้ถ้าขึ้นเวลต้องแปดเออไม่ขึ้น turn หน้าก็ยังไม่ขึ้นนะ turn หน้าเดี๋ยวดูก่อนว่าทางล็อบบี้เวลห้ากันหมดยังไม่ต้องดูคนที่เราเจอคนที่เรากากบาทถ้าคนที่เรากากบาทเวลห้าหมดผมขึ้นห้าได้
โยกหน้ามาเป็น member
เออเลดดีนะชื่อมึงอ่านเมื่อไหร่แต่กูอ่านเลดดีนะขอบคุณเลดดีนะครับยกหน้าเบาครับดูหน้าอย่าลืมมาโยกนะครับอ่าเรามีดาบแล้วนะครับผม item ชิ้นเดียวของเราอ๋อเราได้ตังค์เยอะเนาะเราได้เก้าบาทได้ตัวละครสามบาทถึงสามตัวเราเลยไม่ได้ item Giant Slayer ละคุม item กันครึ่งห้องปะหนึ่งสองสามสามคนจริงๆถ้าผมไม่เจอ Piltover Hard ผมก็หยิบคุม item เหมือนกันนะแล้วก็แค่ไปเรามีโอกาสเจอคนเวลสี่ เวลสี่ เวลสี่ และเวลห้าเพราะฉะนั้นไม่ควรอัพเลเวลครับไม่ควรรีบขึ้นเลเวลผมก็ไม่รู้มันอ่านว่าไง ตั้งชื่อไม่รู้ชื่อมันอ่านว่าอะไรโอเรียนาเราหกได้ปะสามสี่ห้าหกหกก็ต้องใช้แฮมเมอร์อยู่ดีก็คือช้าอยู่ดีจริงๆเขาต้องทำเหมือนพวกมังกรไว้แบบพิวโทเวอร์ต้องมีตัวสี่บาทอะไรเงี้ยมีตัวห้าบาทแล้วมันเล่นสุดยากเหมือนตอนมังกรตอนแบบตอนจุดห้ามามันก็มีไอ้นี่มาเสริมให้ใช่ไหมกาลิโอที่เป็นสี่บาท ไม่ขึ้นนะการันตีแพ้เลยเราเจอเวลสี่เราเจอเวลสี่แล้วก็เวลห้าไม่ขึ้นครับ turn หน้าค่อยขึ้นจริงก็กด turn นี้ได้ปะรอบหน้าจะได้ free roll กดได้อันนี้เราแพ้แน่นอนนะครับโดนซันไฟโดนจอกเกาะไม่มีทางสู้ได้ไปครับห้าสี่ขอแค่ทินนี่อ่ะ ยากปะเพเยอร์พิวโทเวอร์เวดดีมทินนี่ไททันทินนี่ไทฟักกิ้งทันอ่ะไม่น่ายากหรือเปล่า โอ้ดุบดุบส้มว่ะส้มงี้ถ้าได้ตัวปลดล็อกมาไวเราเล่นง่ายเรามีกุนซูเรามีเดดเบด เรามีเดดเบลดทินนี่กับไฟนอลรีเซิร์ฟเอาอันไหนทินนี่น่าจะเล่นง่ายกว่าวะไฟนอลมันเสี่ยงไป ให้เอ็กโคเรามายังต้องขังเหมือนเดิมนะครับ ฝั่งนี้ขังได้ปะฝั่งนี้มันขังไม่ได้อะ Something like this คนนี้ตาไอโอเนียสองอัน ก็คือน่าจะหยิบตาหลิวมาตอนดาบร่วงซาย่าแวนสี่ไม่เห็นเก่งเลยเจอมาหลายคนแล้วมีแต่เนล่าที่แบก <laughs> ไม่ซาย่ามันต้องตามเว็บนิดนึงนะอะไรวะจอกเกาะเดดเบดแล้วก็การ์ดเบดเงินเหรอเงินน่าสนใจนะครับเพราะเราไม่เอ้ยแต่ธนูก็น่าสนใจว่ะเรามีกุนซูเรามีใจแอนเราขาดอันหนึ่งอะธนูนี้น่าสนใจมาก ไม่มีทินนี่คนดู ยากเสมอทินนี่ไทถุนหก streak ตรงนี้เจ็ดแปดเก้าสิบน่าจะได้สิบเหมือนเดิมอะเลือดเราครึ่งหลอดแล้วเนี่ยเจ็บมากๆขาด ไอ อี อ่ะถ้างั้นอ่ะเนี่ยคุณซู ใจแอน ไอ อี ขาดหมัดอยากเห็นพิวหกพิวหกมันต้องได้ตาสองสัญตั้งต้องได้ตาสัญลักษณ์สองอันไงจริงๆถ้าผมมีตาสัญลักษณ์อีกอันหนึ่งผมพิวหกได้แล้วนะอันนี้มันสี่ใช่ไหมเอ็กโคห้าก็อีกตาสัญลักษณ์ก็หกได้แล้วภาพเป็นไปได้สุดคือหยิบเอิร์ฟมาแล้วอันแรกเป็นพิทเมย์แล้วได้สองอันแค่นั้นความเป็นไปได้ความเป็นไปได้มีแค่หนึ่งเดียวนอกนั้นไม่มี ความเป็นไปได้มีแค่หนึ่งเดียวอาเฟผมชอบใส่ Edge of Night และชิ้นสามคุณซูจะแอน Edge of Night เงี้ยหลบฟึบ Edge of Night ก็ต้องไปหาเชนเวสอีกเกียรหา คนนี้แอชไอโอเนียเอ๊ะเออถูกแล้วแอชไอโอเนีย เฮ้ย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  ไม่เอาไม่เอาไม่เอา พี่ชาย พี่ชาย โอ้ย พี่ชายเวลห้าแล้วบอร์ดอย่าง weak ที่จบแล้วไอสัตว์เฮ้ยแต่มีอเฟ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  จบหมายถึงว่ายา ไอ้เหี้ยแย่งอเฟเลออนกูอีกอ่าหมัดได้คิเชี่ยบอร์ดที่นี่ weak เกินได้แค่เจ็ดครับเขาคือคนรองสุดท้ายอะนะโอเคเราจบแค่ แค่นี้นะครับ <laughs> ยี่ได้แค่เจ็ด อู้ item เยอะโคตร item เยอะอย่างโคตร อย่างน้อยไดโนเสาร์ผมพ่นไฟได้เว้ย มองในแง่ดี ขอ item tank อะมีปะอืมอันนี้ อืมอันนี้ เพราะเรามี item damage หมดแล้ว อืมเรามี item damage หมดแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวนี้ไดโนเสาร์พ่นไฟได้ยังเออพ่นไฟแล้วแหละ ยี่สิบก็พ่นได้แล้ว มาแล้วไอ้สัตว์ โดนกู ผมยังไม่ไม่เจอจิงเลยนี่หว่า จิงหายใช่ไหมครับ เพราะว่า gunner ไม่สี่ Where is my จิงมีคนซาเมล่าสามดาวเวลห้าสโลโลซาเมล่า nerf มาแล้ว เอ ดี หายไปห้าหน่วย gunner ห้า rerun ครับ <laughs> อเฟผม buff มาแล้วโว้ยวู้อเฟ buff เป็น spell damage ไอ้ skill มันอะจาก หกเปอร์เซ็นต์เป็น เจ็ดเปอร์เซ็นต์แค่นั้นแหละ เพิ่มมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ถามว่าช่วยไหมก็ช่วยแหละ อ่ะจริงมาละครบความแล้วเร็วหน้าก็ลงอะไรก็ได้นะครับ มีอะไรของแทงเพิ่มปะอ่าไม่มีนะแต่มีของ damage ให้เจสเพิ่ม นี่ผมอยาก spike ด้วยการ dupe เลยวะไม่อยากแพ้ใครแล้วอะผมอยากขึ้นเลเวลอะขออนุญาต dupe เลย ผมอยากขึ้นเลเวลอย่างเดียวไว้แล้วอยากรู้ว่าพิวโทเวอร์หกเนี่ยทำอะไรได้ ผมเลยเก็บโอเลนาไว้เนี่ย ขึ้นแปดเลยแล้วลงทาริกลงไป อ่า อันที่เหลือ เจสอันนี้ได้ เชดลาปิด อันนี้เหลือไม่ต้านเวกกากอย เล่นแบบ spike เลยอะแบบเวลแปดพร้อมเล่นแล้วอะไอ้ ซี หนึ่งพร้อมเล่นอะ ซี หนึ่งแบบเฟสองดาวคือเราพร้อมเล่นอะพร้อมซัดทุกคนที่ขวางหน้า scope ไม่เอา Portable ได้ปะ เอ็ม support ก็ได้นะครับเอ็ม support อยากได้ธงด้วยซ้ำไม่ก็ขวานอ๋อมันได้แบบสุ่มเอ่อ locket locket ไม่แย่เนาะ locket มันไม่ได้เพิ่มตามดาวแล้วใช่ไหมใส่อย่างนี้นี่ไงห้าคน แต่คนอื่นยังไม่พร้อมเลยนะครับ ก็กูพร้อมแล้วกูพร้อมแต่ ซี หนึ่งแล้วนะเนี่ยนี่กูพร้อมเล่นแล้ว ซี หนึ่งพร้อมซัดมาดิเฮีย แอดรีโล broken มากครับ มันต้องเป็นไนโอเนียไม่ใช่เหรอ ไม่เป็นไนโอเนียก็ไม่เห็นเก่ง พร้อมซัด เราจะรีบขึ้นเก้าไปหาไฮเมอร์นะ ผมอยากลองพิวโเวอร์หก ว่าไอ้มากยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่มันได้เนี่ย ตานึงที่เราชนะเราได้ตังค์กี่บาท มันมึงวิ่งเข้ามาล้วงอเฟรอสได้ยังไงวะ กูถามจริง ตัวข้างหน้ากูมีเป็นสิบตัว ตัวมึงไหลเข้ามาตีอเฟรอสได้ไงนี่ไงสัตว์ไหลเข้ามาได้ไง พุ่งเข้ามาตีเฟรอสเฉย ไม่น่ามีใครเล่น gunner ปะคนนี้เดมา คนนี้น็อกซัดจังเกิลนอตไอโอเนียอ่าแวนคิวเชอร์เยอะมาก โอเค no gunner ไม่ไม่มีใครเล่น gunner แบบเราเลยครับไอโอเนียกับพวกแวนคิวเชอร์เยอะมาก โดน เปกู buff มาละ เปกู buff มาละ โดน ไม่ได้สนนะ อ่าเออกากอยนะ ไม่ก็ Dragon Claw ไปเลย ผมว่า Dragon Claw ว่ะ เราไม่มีรีเลือด ขอ Dragon Claw เลย โว้เฟสองตัว เฟมันมาว่ะ น้อง อย่าบอกนะว่าจะสิ่งนั้นห้าไม่ผมอยากขึ้นเก้าไปลองเล่นพิวทูเวอร์หกที่มันบอกว่า buff มาได้เงินมากขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วมาเลยเก็บโอเลนาไว้เนี่ย พอขึ้นเวลเก้าใช่ปะก็โอเลนาแทนทาริก แล้วก็ไฮเมอร์ตอนนี้เรามาเจอน็อกซัดน็อกซัดมีแค่ซามิล่าสามดาวคนเดียวนะ ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ ซามิล่ามีแค่บูบัฟกับ เอ่อไออี เชียเฟโอ้ยมาแล้วเว้ย B patch I love B patch love ได้ยังวะยังยังยังเล่นไปก่อนเล่นไปก่อน ถ้า top four ปุ๊บ love เลย ถ้า top four ด้วยเฟล่างนะผม love love เลย ปกติถ้าปกติเล่นท่านี้นี่ไม่เคยได้นะ ต่อให้ gunner สี่ก็ตามอะ โดนแต่คนโลใส่อะไรก็ไม่รู้ ท่านี้ไม่มีอยู่จริง เรียกว่าท่าขี้โม้ มีอะไรตัวแบบขี้โม้ขี้โม้มั่งอะแอดยังไม่สามอาเมนี่มีไลท์ไลท์เดมาเซียในขี้โม้เออไลท์เป็นไอโอเนียด้วยมันจะซีซีเรา นอกนั้นไม่มีอะไรน่ากลัว อ่าอันนี้น่ากลัวเบลเวตไอโอเนียที่เขา buff อะไรมา buff skill เพิ่มมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ครับ จาก อ่า หกเปอร์เซ็นต์เป็น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ skill ตอนโยน skill อะเออ ตอนเคลี้ยงกงจักร อุ้ยเฮียเกือบแพ้ <laughs> สัตว์เหลือจริง ผมเกือบแพ้ ไฮเมอร์มาหน่อยขึ้นเวลเลย ไฮเมอร์สี่เปอร์เซ็นต์มาผมขึ้นเวลเลยนะผมฟิลเทอร์หกเลย ไม่มาเอาจริงเราไม่มีจอเกาะนี่หว่าใช่ปะอันนี้คือเราลงเพื่อทากอน แต่ถ้าลงแอร์จะได้จอเกาะ ที่เหลือก็น่าจะต้องเทเจสนะครับเพราะเจสเป็น damage ช่วย ตอนนี้มีแค่ลาปิด อืม เชีย ให้ จี พี อะเด ให้ จี พี มาเด จี พี แทนเคฟ ทีนี้ drop เอ็กโคได้ เอ่อ เราจะแต่เคฟเก็บไว้ได้นะ เผื่อได้ตา gunner ตอนดาบร่วม เป่งเป่ง เรียกเรือมาเพิ่มไม่ได้ speed และก็ไม่โดนซีซี นาซัตก็ไม่ไหวเรา สายาที่ไม่สองดาวก็ไม่ไหวเรา ตูมเชี่ยจะตายห่าหมดแล้วข้างล่างงั้นขออนุญาตขึ้นเวลเพื่อไปหาไฮเมอร์ดิงเจอร์ มาแล้วแฮมเบอร์ดิงเจอร์ ก็ขอญาตพิวโทเวอร์หก เอ่อ ขอญาตพิวโทเวอร์หกไปเลยละกันที่ข้างหลังแน่นเกินคนดู <laughs> ข้างหลังแน่นตับ ตัวหลังผมแน่นมาก เรามาดูว่าพิวโทเวอร์หกนะครับตอนเราชนะเราจะได้อะไร ที่มันบอกว่ามูลค่ามากขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ข้างหลังผมแน่นตับ เนี่ยสู้เดมาเซียไม่ได้จริงด้วย เชี่ยผมเก็บลูสติกอันนี้เหรอ เก็บลูสติกพิวโทเวอร์หกเหรอ top four แล้วว่ะ top four แล้วว่ะน้อง เอ่อ จี พี ยืนหน้าแล้วกันวะมันมีล็อกเก็ต เก็ตไดรอนโซราริ <laughs> แนวหลังแน่นๆข้างหลังแน่นเกิน จี พี ยืนเผา ไว้ cast ก่อนก่อนตาย จี พี เออไอเฮียแล้ว cast เรือผิดฝั่งด้วยมึง cast ขวาดิ cast ขวาให้ให้อาเฟอะ ตายไปซามิล่าหืมไอสัตว์ สัตว์ตาย top three ไฮเมอร์อินโวกแต่ตี้เราไม่มีอินโวกเออก็อยากหยิบอยู่ดีปะอยากหยิบอยู่ดีนะครับเฮ้ยจริงๆหน้าหยิบโลกว่ะหน้าหน้าหยิบโลก จี พี ครับ <laughs> จริงหน้าหยิบโลกไอสัตว์ผมลืมไอไหนเราก็ไปพิวโทเวอร์หกละคนเราก็คอนเทนต์ขนาดนี้ละ เฮ้ยเก็บไม่ได้อะช่องของคุณเต็มก็คือมันได้แชมเปี้ยนมา ได้แชมเปี้ยนตัวสามบาทมาเอามาทำไมวะ ช่องของคุณนั่นเต็ม ไซออนแทนเซจูปะเฮ้ยแต่เฟมาอีกแล้วอะ จริงเราไม่ต้องเล่นพิวโทเวอร์ผมอยากรู้อะผมผมอยากเห็นพิวโทเวอร์หกชนะรอบหนึ่งฮะ เราดับวายไม่ได้นะเราพิวโทเวอร์หกอยู่ เราดับวายไม่ได้ โอเคกูดับวายละ ต่อไปเราเจอตี้เดมาเซียเวลแปดไลท์สองดาวเหรอ
I build rules in Freljord.
ไปไหนก็ไปนะครับ ไอ้ พิวโทเวอร์หกเนี่ยไปไหนก็ไป <laughs> ใครจะเล่นก็เล่นนะพิวโทเวอร์หกติงตอง <laughs> ตัดไม่เล่นเอาลืมเอา จี พี มาข้างหลัง เวลแปดไลท์สองดาวพี่ชายฮัลโหล อ่ะเดี๋ยวฟิลล่าดาวเดียว แม่งมีไหลสี่ตัวไอ้เคียเวลแปด มึงไข่วะเนี่ย มึงเป็นใคร มึงเป็นใครไม่รู้เดี๋ยวกูตบเพราะกูมีไซออนสองดาวนี่ไงสัตว์ ใครจะเล่นก็เล่นนะครับพิวเวอร์หกต้องเกินไม่ได้หาอะไรเลยไอ้นี่สู้เดมาเซียไม่ได้ จริงผมอยากลงออนไลน์แทนนี่ไงได้อินโวกอืมอยากหาตัวหน้าอีกตัวหนึ่งไงอยากหาคาเซนเต้นะครับไลท์ได้อินโวกแถมไลท์มันได้ซีซีด้วย จี พี โมเรโลโอ้ได้ให้ จี พี มาอีกตัว จี พี โมเรโลได้อะอเฟขาดหนึ่งครับ กูชนะอะไรเฮียเอ้ากดผิด ไม่เป็นไรเดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่เฮ้ยยังไม่มาหรอขอโทษขอโทษขอโทษกดผิด เชียขอโทษขอโทษ ขอโทษกดผิด <laughs> กดผิด ยังกดดีด็อกเฉย <laughs> กดผิดอ่ะอย่าเกมอย่าลงโทษผมอย่าลงโทษผม โอเคอย่าลงโทษผมอย่าลงโทษผมอย่าลงโทษผม อย่าลงโทษผมได้ไหม โอเค อย่าอย่า อย่าลงโทษ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว อุ้ยไม่มาแล้ว มาดูเกมลงโทษผมแล้ว เกมลงโทษ อย่าลงโทษกันได้ไหมจ๊บ พี่ผมงอนแล้ว อย่า อย่าลงโทษ ที่ในหัวผมผมว่าผมผมคิดว่าผมซื้ออเฟไปแล้วผมก็เลยกดดีด็อกเพื่อโลเว้ย ไม่ลงโทษไม่ลงโทษไม่ลงโทษโอเคไม่ลงโทษ โอเคเรายังไม่ลงโทษยังไม่ลงโอ้โหเฮียจีดูดู damage จี พี ดิ damage จี พี ผมตึงโคตร
I never hold back.
โอเคไม่ลงโทษไม่ลงโทษไม่ลงโทษถ้าแบบนี้ไม่ลงโทษแบบนี้ตึงเขามีอะไรจะสามดาวปะ เอ่อเอท็อกเหรอเอท็อกห้าตัวมีดุบด้วยไอ้เฮียมันทำนะน่ะ มันทำนะน่ะเอท็อกมันห้าตัวแล้วมันมีดุบส้มอ่ะ อย่าลงโทษอย่าลงโทษโอเคเราย้ายหนี เจ โฟร์ มา ให้ เจ โฟร์ โดดขวา อืม ยี่ จี พี แคสเดียวอะติดโมเรโลอะ จี พี แคสเดียวติดโมเรโล จี พี แคสเดียวติดโมเรโล จี พี แคสเดียวติดโมเรโล บึม อย่าลงโทษอเฟ อ่าผมต้องหยิบห้าบาทดักไอ้เหี้ยต้องหยิบไหลดักนะเนี่ย เอาไม่เขาขายไหลไปแล้วมีเอท็อกปะไม่มีเอท็อก เจอแอนอีกอันอเฟจ๋า คนดูมันงอนแล้วอเฟร้อนงอนแล้ว เชื่อมันงอนจริงอเฟอ่ะ เฟจ๋า เฟจับ อย่าหายไปเลยหาไม่เจอ เฟจับ เหลือสองคนน่าหาไม่เจอเลยฝั่งนู้นก็ไม่ได้ซื้อดัก เอทอกตาย จี พี ผมเอามายืนหลังแทนนะเพราะเราเติมคาเทนเต้ลงไป เราเติมคาเทนเต้ลงไปเราเติมคาเทนเต้ลงไปเราเติมคาเทนเต้ลงไปเหลือเอทอกตัวเดียว อืออาเฟจ๋ากิฟมี อาเฟ โอ้ยมาแล้ว แม่งกดยอมกูไอสัตว์เชื่อปะ แม่งกดยอมกูอย่างงอนอย่างงอนชื่อคลิปว่าอย่างงอนอาเฟอย่างงอน อาเฟอย่างงอนเข้าใจปะ อาเฟอย่างงอนเขาหาตัวอะไรวะเอ่อ โอเคหาไคสะอ๋อเขาหาไคสะแต่กูคาเทนเต้สอง อะไรไม่รู้แต่คาเทนเต้สอง อย่างงอนอย่างงอนอาเฟอย่างงอน <laughs> จีจี อาเฟอย่างงอน อื้อ อย่างงอน <laughs> เอ๊ชนะแล้ว จีครับ เออเล่นคนเดียวหมื่นแปด อาเฟให้โอกาสอีกครั้งครับ อาเฟอย่างงอนอาเฟอย่างงอนเหี้ยตลกว่ะ มันงอนจริงเมื่อกี้กว่ามันจะมา เหี้ยภาพโคตรหาผมชนะละกดดีด็อก ผมชนะละกดดีด็อกปึ้มอะไรอะไรในหัวผมให้กดโลก็ไม่รู้ที่แบบสมองผมคิดผมคิดข้ามไปว่าแบบเฮ้ยกูซื้อแล้วนี่หว่าแบบเฮ้ยกูซื้อแล้วก็เลยกดดีด็อกเพื่อโล เฟย์บอกอย่ามาจับ ตาแรกขายขำแล้วนะ โอเคกูชนะละเอา เฟย์บอกผมโป้งแล้ว เฮ้ยขำตัวเองว่ะ อย่างงอนนะเฟย์อย่างงอนมาอีกเข้าใจปะมาอีกมาแบบนี้อีก